Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
วันนี้นะคะหมออยากจะมาเล่าให้ฟังถึงเทรนด์หนึ่งซึ่งเป็นเทรนด์ในการดูแลตัวเองเทรนด์การใช้ชีวิตที่กำลังมาแรงนะคะหมออ่านเจอแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็คล้ายๆเรานะเอ๊ะหรือมันจะคล้ายๆกับสิ่งที่เราสื่อสารกับคนฟังหรือคล้ายๆกับสิ่งที่คนฟังก็เป็นอยู่นะคะเทรนด์ที่ว่านี้ชื่อว่า LOHAS นะคะ LOHAS เทรนด์นี้จะส่งผลดีกับสุขภาพของคุณยังไง เราจะ adopt เทรนด์นี้มาใช้ยังไงนะคะ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล และ Single Being Podcast ที่จะทำให้คุณสนุกและก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ หมออยากจะมาเล่าให้ฟังถึงเทรนด์หนึ่งซึ่งเป็นเทรนด์ในการดูแลตัวเอง เทรนด์การใช้ชีวิตที่กำลังมาแรงนะคะ หมออ่านเจอแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็คล้ายๆเรานะ เอ๊ะ หรือมันจะคล้ายๆกับสิ่งที่เราสื่อสารกับคนฟัง หรือคล้ายๆกับสิ่งที่คนฟังก็เป็นอยู่นะคะเทรนด์ที่ว่านี้ชื่อว่า LOHAS นะคะ LOHAS เทรนด์นี้จะส่งผลดีกับสุขภาพของคุณยังไง เราจะ adopt เทรนด์นี้มาใช้ยังไงนะคะ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ LOHAS นะคะ หรือว่า LOHAS เนี่ยย่อมาจาก Lifestyle of Health and Sustainability นะคะ ตรงตัวเลยนะคะ มันก็คือเป็นเทรนด์ของการใช้ชีวิตที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพนะคะ health แล้วก็ sustainability ก็คือความยั่งยืน ซึ่งเทรนด์เนี้ยจริงๆแล้วมันมีมาตั้งแต่แบบครั้งแรกเลยที่มันปรากฏเนี่ยตั้งแต่ประมาณช่วงปี 1990 บวกลบแถวๆนั้นนะคะ ซึ่งโดยคนที่พูดถึงเทรนด์นี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็คือเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนะคะ ชื่อ Natural Marketing Institute เขาก็พบว่าเอ๊ะมันมีคนกลุ่มนึงนะที่เหมือนกับคนพวกเนี้ยเขาจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของสุขภาพนะการดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ คือการที่เขาจะตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าอะไรซื้ออะไรกิน หรือจะซื้อบริการอะไรทำกิจกรรมอะไรเนี่ยแทนที่จะคิดแต่ในเรื่องของแบบราคานะคะ หรือคิดในเรื่องของว่าคนเขาคิดอะไรกัน เขากลับคิดว่าอะไรที่มันจะดีกับสุขภาพของตัวเอง อะไรที่มันจะดีกับสุขภาพของโลกด้วย ก็คือไม่ได้สนใจแค่ personal health แต่สนใจ planet health คือสุขภาพของโลกใบนี้ด้วย ก็คือดีต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในการที่จะเลือกซื้ออะไรเนี่ยเขาก็ต้องการซื้อจากบริษัทที่เป็นของจริงไม่หลอกลวงนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบ ผลิตสินค้าโดยการที่ทำให้แบบเกิดความไม่เป็นธรรมกับแรงงานนะคะหรือว่าเกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งเทรนด์เนี้ยถึงแม้มันจะมีมาเป็น10 ปีแล้วนะคะแต่พบว่ามันค่อยๆโตขึ้นมามากในช่วง5ปีที่ผ่านมานี้นะคะโดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Z เขาพบว่าในกลุ่ม Gen Z โดยเฉพาะในผู้หญิงนะมากกว่าผู้ชายนะแต่จริงๆก็มีทั้งสองเพศนั่นแหละที่จะมีแนวโน้มจะอยู่ในกลุ่ม LOHAS เนี้ยมากขึ้นโดยเฉพาะเลยอย่างทั่วโลกเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันพบว่าในยุโรปนะคะแล้วก็ในอเมริกาเหนือมีการโตของกลุ่ม LOHAS มากจะอยู่ที่ประมาณ 20% เลยในเอเชียเนี่ยญี่ปุ่นนะคะก็มี report ว่า 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นผู้บริโภคที่อยู่ในกลุ่ม LOHAS นะคะหรือว่า adopt trend ของ LOHAS เข้ามาโดยจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีสติในการซื้อสินค้าซื้อบริการนะคะต้องดีต่อสุขภาพดีต่อสิ่งแวดล้อมดีต่อสังคมแล้วก็ดีต่อความรู้สึกของตัวเอง สำหรับในไทยเนี่ยหมอยังไม่เห็นนะงานวิจัยที่เกี่ยวกับ LOHAS ตรงๆแต่ว่าถ้าเราดูตลาดเนี่ยเราจะเห็นการโตขึ้นของสินค้าประเภทออร์แกนิกเวลาเราไปเดินตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็จะเห็นทางเลือกที่เป็นสินค้าที่เป็นออร์แกนิกมากขึ้นนะหรือเราอาจจะได้เห็นเทรนด์ของ sustainable fashion การที่เราเห็น hashtag wear วนไปที่ <laughs> คุณครูลูกกอล์ฟก็จริงๆเป็นคนนำเทรนด์เรื่องนี้ในเรื่องของการที่ว่าไม่ได้แบบซื้อเสื้อผ้าใหม่ตลอดนะคะแต่ว่าสามารถที่จะใส่เสื้อเดิมซ้ำได้คือซื้อมาใช้แล้วก็ต้องใช้ให้คุ้มอย่าเขินที่จะใส่วนๆแล้วก็อย่าไปล้อเพื่อนเวลาเพื่อนใส่เสื้อตัวเดิมๆจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะหรือว่าเทรนด์ของ eco tourism การที่เราแบบเที่ยวแบบที่ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมง่ายๆเลยอย่างครีมกันแดดเนี่ยแต่ก่อนเราก็คือครีมกันแดดอะไรที่ปกป้องผิวได้ดีสุดแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเราจะทาครีมกันแดดแล้วไปทะเลเราก็ต้องเลือกครีมกันแดดที่มันไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายปะการังใช่ไหมคะก็คือเทรนด์พวกนี้เราจะเห็นการเติบโตขึ้นอย่างมากในการเลือกตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างทีเนี้ยถ้าเรามาแตกเป็นประเด็นเนี่ยถามว่า LOHAS มันจะมีแฉกไหนบ้างมันจะมีแฉกเรื่องของการกินแฉกเรื่องของการออกกำลังกายการเลือกใช้ชีวิตแฉกในเรื่องของการดีลกับ stress หรือความเครียดต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของการดูแลตัวเองแบบ personal care เรามาที่ในเรื่องของอาหารก่อนนะคะอาหารในแบบ LOHAS หรือว่า diet ในแบบ LOHAS เนี่ยเป็นยังไงหนึ่งเลยคือพยายามเน้นของที่เป็นออร์แกนิกเพราะว่าก็คือจะได้ไม่ได้รับยาฆ่าแมลงปนเปื้อนนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วการเกษตรกรรมแบบที่ออร์แกนิกเนี่ยมันก็จะยั่งยืนมากกว่าการใช้พวกยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆที่มันทำลายทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำลายทั้งตัวเรานะคะนอกจากนี้เนี่ยก็จะยังให้ความสำคัญกับการกินธัญพืชไม่ขัดสีนะคะ whole grains การกินผักผลไม้ LOHAS หลายๆคนนะคะก็เป็นวีแกนหรือว่าบางคนก็อาจจะเป็น flexitarian ก็คือทานมังสวิรัติเมื่อมีโอกาส หรือบางคนก็คือเป็นเขาเรียกว่า conscious meat eater ก็คือกินเนื้อได้แหละ แต่ว่าก็กินแบบมีสติ คือพยายามดูให้มันพอประมาณไม่มากเกินไปนะคะ ก็อันเนี้ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการกิน plant based ซึ่งจริงหมอเคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับ sustainable eating หรือการกินแบบรักโลก แล้วก็รักร่างด้วยนะคะ ใน EP ที่ 87 ถ้าใครที่สนใจอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมข้อดีข้อเสียของการกินที่เป็นกลุ่ม plant based เนี่ยก็ไปฟังได้ใน EP ที่ 87 นะคะ กลับมาที่ LOHAS Diet นะคะ นอกจากออร์แกนิกธัญพืชไม่ขัดสีผักผลไม้ plant based แล้วเนี่ยก็สำหรับไขมันก็จะเน้นไปที่ healthy fat นะคะ เช่นอะโวคาโดนะคะ หรือว่าถั่ว สำหรับไลฟ์สไตล์ของ LOHAS นะคะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าต้องดีทั้งกับร่างกายเราแล้วก็ดีทั้งกับโลก ดังนั้นเนี่ยเสื้อผ้านะคะจะเป็นกลุ่มที่เน้น wear วนไป หรือว่าถ้าแบรนด์ที่ดังในกลุ่มของ LOHAS ก็อาจจะเป็น Patagonia นะคะ ซึ่งเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการผลิตสินค้าที่มันยั่งยืน แล้วก็ให้ความสำคัญกับการคืนกลับให้กับสังคม ส่วนซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยแบรนด์ที่เจาะกลุ่ม LOHAS ได้ดีในอเมริกาก็คือ Whole Food Market สำหรับในของไทยนะส่วนตัวหมอว่า Lemon Farm Golden Place เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ดูจะไปกันได้กับไลฟ์สไตล์แบบ LOHAS แต่ถ้าส่วนตัวที่ชอบอีกที่หนึ่งคือ Sustaina นะแต่อันนี้มันจะไม่มีสาขาเลยมีที่เดียวเลยอยู่ที่สุขุมวิทอาจจะยากนิดนึงสำหรับบางคน ในส่วนของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านเนี่ยถ้าเทรนด์ LOHAS ก็คือเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบมีสารเคมีที่รุนแรงเกินไปที่ทำลายสุขภาพนะคะแบรนด์ที่เจาะกลุ่มนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของฝรั่งอย่าง Seven Generation หรือว่าในเรื่องของการเดินทางนะคะ LOHAS ก็พยายามจะเน้นในเรื่องของการเดินทางที่ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ได้ก่อให้เกิด carbon footprint มากนักนะคะเช่นใช้ public transportation นะคะหรือว่าขนส่งสาธารณะนะคะหรือว่าถ้าเป็นรถก็เป็นรถไฟฟ้าหรืออย่างที่เมืองนอกนะคะก็จะมีอีกการเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือชื่อสตาร์ทอัพว่า Too Good To Go นะคะเขาบอกว่าเอ๊ะปัจจุบันเนี่ยร้านอาหารหลายๆร้านหรือเบเกอรี่ซูเปอร์มาร์เก็ตพอเวลาช่วงท้ายของวันมันก็จะมีอาหารเหลือหรือของเหลือซึ่งหลายๆซูเปอร์เนี่ยก็อาจจะมีเอามาขายบ้างขายได้หมดบ้างไม่หมดบ้างหรือบางที่ก็คือทิ้งไปเลยซึ่งเขาบอกว่าอันนี้มันคือการแบบ เสียดายมากๆเลยสำหรับอาหารที่ถูกผลิตมาในโลกใบนี้ก็เลยเกิดเป็นการรณรงค์นะคะว่า don't throw away food อย่าทิ้งขว้างอาหารแต่ว่าให้ร้านอาหารเหล่านี้ นำอาหารที่กำลังจะหมดวันและกำลังจะทิ้งเนี่ยเข้า list เข้ามาในแอปพลิเคชันของเขา แล้วผู้บริโภคก็สามารถที่จะมาดูได้ว่าเอ๊ะซูชิร้านนี้เขากำลังแบบว่า discount ลดราคาหรือว่าซูเปอร์นี้กำลังแบบลดราคาเบเกอรี่อยู่เราก็สามารถที่จะไปกดซื้อกดซื้อกดซื้อนะคะแล้วเขาก็จะส่งมาซึ่งอันนี้มันก็ช่วยให้อาหารที่กำลังจะถูกทิ้งเนี่ยไม่ถูกทิ้งนะคะแต่ว่าไปถึงมือผู้บริโภคแล้วก็ ตัวซุปเปอร์หรือตัวร้านอาหารเองเนี่ยอย่างน้อยก็ยังได้เงินเล็กๆน้อยๆกลับมานะคะหมอว่าก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่กลุ่ม LOHAS ก็จะตอบรับเทรนด์นี้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการให้ความสำคัญกับการดูแลจิตใจนะคะกลุ่มที่ adopt trend LOHAS เนี่ยก็มักจะชอบเล่นโยคะนะคะหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของ Digital Detox มีวันที่ปิดมือถืออะไรต่างๆบ้าง และนอกจากนี้เนี่ยกลุ่มนี้ก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกกำลังกายที่เข้าสู่ธรรมชาตินะคะเช่นการวิ่งเทรลนะคะหรือว่าการวิ่งในสวนสาธารณะการกลับเข้าไปสู่ธรรมชาติให้ธรรมชาติได้โอบล้อมตัวเราบ้างนะคะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในเทรนด์ของ LOHAS เช่นกันจะเห็นได้ว่าเทรนด์ของ LOHAS เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ดีกับสุขภาพแล้วก็ตรงกับแนวทางของการชะลอวัยเหมือนกับที่หมอเล่ามาในหลายๆตอนทีเดียวสุดท้ายแล้วหมอว่าการดูแลตัวเองแล้วก็การดูแลโลกของเราอ่ะมันต้องไปด้วยกันนะคะแล้วก็การกินเราควรจะกินแบบมีสติคือถามตัวเองก่อนว่าเอ๊ะเรากินอันเนี้ยมันดีต่อร่างกายเราไหมแล้วก็เรากินสิ่งเนี้ยมันดีต่อโลกไหมอาหารบางอย่างที่มันอาจจะอร่อยแต่ว่ามันอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพเราถ้ากินมากเกินไปแล้วก็มันอาจจะมีการผลิตที่ทำให้เกิดคาร์บอนฟุตปรินท์เยอะไม่ดีต่อโลกเนี่ยเราก็อาจจะกินแค่พอประมาณอย่ากินบ่อยเกินนะคะใช้สติในการควบคุมตัวเองในการกินบ้างหรือเวลาจะช็อปเราก็ช็อปแบบมีสติลดการช็อปในกลุ่มของพวก fast fashion ประเภทซื้อมาใส่ไปครั้งสองครั้งทิ้งแต่กลับมาซื้อเสื้อผ้าที่เราแบบชอบแล้วใส่ได้นานๆและใส่ซ้ำบ้างก็ได้นะคะมันก็จะดีกับโลกใบนี้แล้วก็ดีกับกระเป๋าเงินเรามากกว่านะคะนอกจากนี้ฝึกที่จะอยู่แบบมีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วก็อยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้นหลายๆงานวิจัยพบว่าการที่เราได้เข้าใกล้ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพรสนามหญ้าหน้าบ้านต้นไม้หรืออะไรก็ตามมันช่วยคลายความเครียดและก็ช่วยให้เราเนี่ยมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีขึ้นหมอหวังว่าเทรนด์ LOHAS นะคะหรือว่า Lifestyle of Health and Sustainability ที่หมอเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์จะ adopt อะไรที่ยกตัวอย่างไปใช้ก็สามารถที่จะทำได้เลยหรือว่าคิดว่าอยากจะแชร์ให้กับคนที่คุณรักนะคะก็กดแชร์ได้เลยให้รักดูแลชีวิตค่ะให้รักดูแลทั้งร่างกายของคุณดูแลคนที่คุณรักแล้วก็ดูแลโลกใบนี้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณสำหรับการรับฟังในวันนี้นะคะเรามาติดตาม Single Being ได้ใหม่ในทุกแพลตฟอร์มที่คุณฟังนะคะทุกวันศุกร์เย็นๆหมอก็จะมาอัพเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพกายใจที่น่าสนใจนี้ให้ฟังกันไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต